อาหารเช้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของน้องจอยเป็นยังไงบ้างคะทุกคนหน้าตาน่ารับทานมากเลยเนาะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะออนสาวยโสธรคนไกลแม่ เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อาหารเช้านะคะ ให้น้องจอยนะคะ น้องเขาอยากทานอันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ cinnamon นะคะ ก็คือ French toast นะคะ เป็นขนมปังแบบนี้นะคะ น้องชอบนะคะ ยี่ห้อนี้ที่วอลมาร์ทนะคะทุกคนน้องจอยเขาชอบมากเลย แล้วก็ติดอกติดใจนะคะ ก็คือต้องมีติดตู้เย็นทุกครั้งนะคะทุกคน เพราะว่าเช้าเช้าก็คือง่ายสะดวกสบายนะคะทุกคน ก็กล่องหนึ่งน้องก็จะทานได้ประมาณ 1 อาทิตย์พอดีนะคะ เพราะว่าน้องก็ทานแค่สี่แท่งนะคะ ต่อหนึ่งครั้งนะคะทุกคน ออนก็จะเอาเข้าหม้อไร้น้ำมันนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันอันนี้นะคะใส่ลงไปให้น้องสี่ชิ้นนะคะเพราะว่าสี่ชิ้นพอดีนะคะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ แล้วก็เข้าใน air fry ไว้เลยนะคะทุกคนแล้วก็จะออนก็จะใช้ในตัว air fry นี่แหละประมาณ 4-5 นาทีนะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะทำอย่างอื่นคุณแม่ก็ขอกาแฟก่อนนะคะ กาแฟ กาแฟเย็นทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่า พอทำเสร็จออนไม่ชอบทำร้อนๆแล้วก็ใส่น้ำแข็งมันละลายนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างเงี้ยก็ทำไว้เรียบร้อยเข้มข้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่นมลงไปด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อย ได้กาแฟเย็นวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปอกผลไม้ให้น้องจอยนะคะ ปอกผลไม้ เลยนะคะเนี่ยลูก Do you eat all or you just want to eat half? Do you want to be peel it out?
No. Oh, yes.
Yes or no?
Yes.
ต้องเอาเปลือกออกนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ คุณแม่ไม่ แม่กินทั้งเปลือกนะคะทุกคนค่ะ เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ ไอ้หม้อไอ้ air fryer นะคะทุกคนค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมัน ได้ละ 4 นาทีนะคะ เหลืออีก 5 นาทีก็โอเคนะคะ ก็มีผลไม้ให้น้องนะคะ แล้วก็ French toast ให้น้องก็โอเค น้องหมาก็มากระวนกระวายวุ่นวายอยู่ข้างหลังคุณแม่นี่แหละ นะคะ นางบอกจะให้คุณแม่ปอกให้หมดนะคะ แล้วจะทานหมดไหมเนาะ ปอกซะหมด เดี๋ยวดู French toast นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค นี่ก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ได้แล้วนะคะทุกคน โอเค